คุณสุปานมองยังไงครับ
คือ
ประเด็น
ผมเห็นประเด็นแล้วเนี่ยอาถรรพ์สี่สองสี่น็อกลุงตู่คาสภา
สองสี่สอง
สองสี่สองน็อกลุงตู่ผมว่าอาถรรพ์ไม่เกิดหรอก
ครับ ครับ อ๋อ
ผมนี่เลยมาคิดสองสี่สองเท่ากับสองสองสี่
อืม
ครับอืม ไม่ได้สูตรฟุตบอลนะ
คือ
<laughs> คุณสุปานเป็นเซียนบอลไงไม่ใช่ไม่ใช่เป็นการวางเกม
ผม
<laughs> ของโค้ชชุดใหม่
คือผมผมดูแล้วนะว่า คนที่เปิดเกมเนี่ยเอาจริง
อืม
เอาจริงแล้วก็พยายามจะชงจะชงนายนายบอกเฮ้ยอันนี้มันพากันตายยกคอกนี่หว่าไม่เอาด้วยนะ
อืม อืมอืมอืม
แบบนี้ ทำไมผมมองแบบนี้ผมมองแบบนี้ก็คือว่าคงจะ ผมไม่รู้ว่าผิดเหลี่ยมเหยียบเงาอะไรกันนะ
ฮะ
ระหว่างผู้กองกับนายพลเนี่ย
อืม
ซึ่ง
ครับ
ผมเนี่ยสนใจหลังโลงตรงนี้มากกว่า
อืม
ว่าผิดเหลี่ยมเหยียบเงาอะไรกัน
อืม
พลเอกเนี่ยถึงขนาดที่เคยประวนาตัวว่าเป็น ฤาษีเลี้ยงลิงเนี่ยถึงขนาดจะบอกให้
อืม
จะสอย ลุงตู่
อืมอืม
นะครับซึ่งผมถามว่าวิธีคิดแบบนี้มีอยู่จริงแต่คงจะไปคุยแล้วอะไรแล้วเนี่ย
อืม
ผู้ใหญ่คงไม่เอาด้วย เพราะอย่างที่บอกจะตายยกกองหรือเปล่าหรือ
ฮะ อืม
ผู้ใหญ่ที่ ร้อยเอก
อืม
ไปปรึกษาหารือแล้วก็จะยกขึ้นนั่งวอทองเนี่ยผมจะบอกไม่ไหวมากไอ้หนุ่ม
ครับ เออ
ไปซาวเสียงบรรดา ในส่วนของพรรคการเมืองทั้งพรรคร่วมและพรรคฝ่ายค้านที่กินกล้วยเองอยู่เนี่ยเขาไม่เอาด้วย
อืม อืม
นะครับทำไมผมผมพูดแบบนี้ผมจับปฏิกิริยา นะครับเบื้องต้นก่อนเมื่อวานนี้มีนักข่าวก็ไปรุมล้อมถาม ลุงตู่
อืม
ลุงตู่หัวเราะ แล้วก็บอกว่าไม่รู้ ให้หัวหน้าพรรคเขาดูแล
อืม อืม
สัญญาณแบบนี้มันแสดงว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
ครับ
รองนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะฮะ แล้วหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐน่าจะเคลียร์แล้ว
อืม
น่าจะจับยามสามตาแล้วถ้า เชื่อฤาษีเลี้ยงลิงเนี่ยไม่ไม่น่ารอดแน่ ก็ก็เลยไม่เอาด้วยลุงตู่ก็เลยสบายใจ
อืม อืม ครับ
และยิ่งวันนี้ที่ป่ารอยต่อสามจังหวัดซึ่งหลายคนมองดูว่าเอ๊ะมันน่าจะมีการนัดเคลียร์ใจ
อ่า อืม
นะครับร้อยเอกก็ไม่เข้าไป
อืม
อืม
มันมีสัญญาณบางอย่างอยู่เหมือนกันว่า จะเข้าไปทำไม
อืม
ก็นี่มันมันไม่มันไม่ได้แล้ว
อืม ครับ
นะครับ
อ่า
ที่ผมมองแบบนี้ก็เพราะว่าผมมีความเชื่อมั่นว่าพี่น้องสามปอเนี่ยเขาเหนียวแน่น
อืม
เหนียวแน่นมาก
อื
อือฮึ
ปอผู้พี่
อือฮึ
ลุงป้อมนาฬิกาผมเนี่ย ก็คงจะจับยามสามตาแล้วว่าณเวลานี้ ปัจจุบันเนี่ยก็ก็โอ้โหหนักหนาแล้ว
ครับ
แต่ขึ้นวอทองเมื่อไหร่นี่เป็น กระสุน ตำบลกระสุนตกเลย
อืม ครับ
แล้ว ผมคิดว่าคุณศักดิ์ชัยและพี่ทวีและท่านผู้ชมหลายคนเนี่ยมองเหมือนผมถ้าเปรียบเทียบ
อือฮึ
พี่น้องสามปอเนี่ยเขามีความคมความเด่นคนละด้าน
อะฮะ
อย่างลุงป้อมนาฬิกาเนี่ยแกจะเป็นนายทหาร connection
อืม
นะครับนายทหาร
อืม
connection ทั้งในส่วนของพี่พ้องน้องเพื่อนในกองทัพแล้วก็นายทหาร connection เครือข่ายธุรกิจ
ครับ
นะแต่แกไม่สามารถเดินลายอำนาจบนได้
อืม อืม
ผมใช้คำแบบนี้แล้วกันไม่สามารถเดินลายอำนาจบนได้
อือฮึ
แต่ลุงตู่ตึงตังผมเนี่ยเป็นนักรบ
อืม ครับ
ชัดเจน
อืม
นะครับมีลูกหนักลูกเบา
อืม
นะครับอันนี้ถือว่าเป็นคนที่ เด็ดขาด
อืม
แต่ใครจะเชื่อได้บ้างว่าลุงตู่สามารถเดินลายอำนาจบนได้
อา อะฮะ
เดินลายบนได้นะ
ครับ อืม
แล้วอีกอันหนึ่งนะครับลุงป๊อกมุกแป๊กผมเนี่ย
อืม
อันนี้เนี่ยเป็นเสมือนตัวเชื่อมประสาน
อือฮึ
ตัววางเกมอะนะครับตัวประสานตัววางเกมตัวขับเคลื่อนกลไกในการวางการบริหารการจัดการให้กับสามปอมาโดยตลอด
อืม อืม
เพราะฉะนั้นสามปอเนี่ยถ้าเขา จะต้องพูดถึงการที่จะอยู่กับอำนาจเนี่ยเขาจะต้องพึ่งพากัน
อ๋อ
แล้วผมคิดว่าร้อยเอกนี่ก็คงจะ กระสากินมาผิดอ่ะ
อืม ครับ
เราอย่าลืมนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับลุง ลุงป้อมนาฬิกาเนี่ยจะใช้บริการของร้อยเอกหลายเรื่องมาก
อะฮะ
นะครับ
ครับ
ก็เลยจนการคิดว่าร้อยเอกเนี่ยคิดว่าโอ้ยงานนี้
อืม
นะครับ น่าจะน่าจะขยับสถานะตัวเองได้
อา ๆ
แต่แต่ผมก็คิดว่าลุงลุงตู่ตึงตังผมเนี่ยก็เคยเคยขยับใช้บริการของ
อือฮึ
นะครับร้อยเอกเหมือนกัน
ครับ
แต่ร้อยเอกนี่ก็ดูเหมือนว่าเวลาไปขยับงานเนี่ยไม่ได้ขยับในนามรัฐบาล
อ๋อ ครับ
มันขยับในนามบารมีตัวเองไง
อะฮะ
แล้วมันก็มีทฤษฎีสมคบคิดบางอย่าง
เออ ครับ
นะครับที่ลุงตู่ตึงตังผมมองดูแล้วเอ๊ะมันยังไงอยู่
อืม อืม
แล้ววันนี้ถ้าดูทิศตามทิศทางข่าวลุงตู่ตึงตังผมสบายใจแล้ว
ครับ อะฮะ
ไป พลเอกประวิตรเขาดูแลหัวหน้าพรรคก็ดูแล วันนี้ในส่วนร้อยเอกก็ไม่เข้าไปโอ้นักข่าวไปกันโอ้ผมเห็นนะครับ
อืม อืม
ล่าสุด
ครับ
มันมีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจคุณศักดิ์ชัยและพี่ทวีและท่านผู้ชมนะ
อืม
มันมีกระบวนการ เร้าทางการเมืองทั้งในการเมืองบนท้องถนนและในสภามาโดยตลอด
ครับ
ในช่วงก่อนที่จะมีการอภิปรายเนี่ยในช่วงก่อนสองสัปดาห์ก่อนหน้านี้เนี่ย
อือฮึ
มันมีลองมาร์ชการเมืองบนท้องถนนตลอดเลย
อืม
แล้วก็พอมาถึงก็คือเหมือนกับว่าการชุมนุมยุติแล้วแกนนำสั่งสลายการชุมนุมให้กลับบ้าน
อืม
แล้วมันก็จะมีกระบวนการที่มันถอดแบบฟอร์มมาจากกระบวนการ ก่อนที่จะเกิด คืนวันการก่อเกิดของพฤษภาปีสามห้า
อ๋อครับ
โมเดลกันเป๊ะเลย
อ่าฮะ
คือถ้าถ้ามองจากแบบฝ่ายการชุมนุมเนี่ยก็สังเกตไหมพอคุณเต้นคุณอะไรมาในส่วนของนัก อ่าเขาเรียกว่าดีไซน์ม็อบ อย่างบก.ลายจุดหรือหนูลิงเนี่ยคาม็อบอะไรเนี่ยแต่แล้วเนี่ยก็จะประกาศยุติการชุมนุม
อืม ครับ อืม
แต่มันจะมีน้องๆมวลชนอีกกลุ่มหนึ่ง
อ่า อือฮึ
ที่ไม่ยุติการชุมนุมก็จะออกมา
อืม
ชุมนุมแล้วก็มันเป็นเรื่องของการยั่วยุหรือหรือการความรุนแรงผมพูดแบบนี้คนที่นิยมชมชอบ นะครับกลุ่มเคลื่อนไหวจะบอกเฮ้ยสุปันเอียงกระเทเล่นี่เข้ามาเรียกร้องประชาธิปไตยเข้ามา
อืม
ผมถามถ้าเราคิดอย่างตรงๆเนี่ย
อือฮึ
การเรียกร้องโดยการที่ในในการที่มันนำไปสู่เรื่องของการสูญเสียเนี่ย
อ่าฮะ
การใช้อาวุธปะทะกันมันมันเป็นมันจริงๆแล้วในนักยุทธวิธีเขาบอกเขาจะไม่ชูประเด็นนี้ มันนำไปสู่การเขาเรียกว่าเป็นข้ออ้างของรัฐบาลในการที่จะ
อืม
ดำเนินการจัดการกับกลุ่มพวกนี้ได้
อ่าฮะ
มันคือม็อบอ่ะคือมันมันมันคล้ายกับฝูงชนที่บ้าคลั่ง
ครับ อืม
การปาระเบิดขวดการ ไอ้นู่นไอ้นี่อย่างเงี้ยนะแล้ว
อืม
ผมก็ดูว่าเฮ้ยมันมันเป็นข้ออ้างที่รัฐบาลจะอธิบายต่อชาวโลกได้
อืม
ว่านี่คือกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบนะ
ครับ
คือม็อบม็อบคือฝูงชนที่บ้าคลั่ง
อืมอืม
ใช่ไหมฮะแล้วในส่วนของคนผมไม่รู้ว่าใครเป็นคนดีไซน์หรือการวางยุทธศาสตร์แบบนี้นะยุทธยุทธศาสตร์วิธีแบบนี้มันทำให้ตำรวจบอกว่าเอ้ยนี่มัน
อืม อืม ครับ
ก็ในเมื่อแกนนำผู้จัดการชุมนุมเนี่ยเขาประกาศสลายตัวแล้วอ่ะ
อ่า
แล้วที่อยู่นี่มันไม่แสดงว่าไม่ใช่กลุ่มผู้ชุมนุมดิ
เอออ่าฮะ
นี่มองมุมกลับ
ครับ เออฮะ
มันเล้ากันมาตลอดแล้วในสภาอย่างที่พี่ทวีบอกอะผมก็เห็นว่ามันมันไม่มีอะไรมากกว่าไปการประดิษฐ์ถ้อยคำ
อืม
ที่สร้าง hate speech
อืม อืมฮึ
ในสภานะมันคือการสร้าง
ครับ
hate speech ถ้อยคำที่รุนแรงแล้วก็เป็นบ่อกเกิดของ
อืม
fake news
ครับอืม
คือการการพูดง่ายผมคิดว่า hate speech ที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่ภาษาที่ใช้ในการอภิปรายอย่างเดียว
อืมฮึ
ลักษณะท่าทางที่แสดงออกมันก็สอดถึง hate speech ด้วยการ
อืม
ลอยหน้าลอยตาเสียดเย้ยไปอะไรเงี้ย ซึ่ง
อืม
พี่ทวีบอกมันต่างจากตอนสมัยคุณวิระมุสิกพงศ์
ครับ
อภิปราย ตอนนั้นผมเป็นเด็กมาก
อืม อื
นะครับเป็นเด็กมากแต่ก็เริ่มสนใจการเมืองอะ แล้วมันจะเห็นมันมีถ้อยคำมีน้ำหนักแล้วแล้วลีลาการอภิปรายแบบคุณวีระมุสิกพงศ์หรือว่าวีระการตอนนี้เราจะเห็นนะมีจังหวะ
อืม อืม
การหยุด
อืม
การตรึงคือคนจะใจจดใจจ่อโน้มน้าวมีอารมณ์ร่วมกับการอภิปรายที่เฮ้ยเนื้อหาคืออะไรอะไรไม่ใช่รู้สึก
อืม อืม อ่า
ถูกใจถูกใจ คือมันเอาฮาเหมือนเชียร์มวยตู้การอภิปรายในปัจจุบันลอยหน้าลอยตาผมไอ้
<laughs> เออ
อืม
บูสสว่าเรา acting เก่งอะ
อืม
อืม
มันมันเป็นเรื่อง
อืม
acting อ่ะผมไม่รู้ว่าจ้างโค้ชการแสดงไปไปไปฝึกหรือเปล่าบางคนนี่มัน
<laughs>
มันชัดนะผมไม่ได้อีเดียบนะ
อ่าฮะ
มันชัด พอพอพอรัฐบาลตอบก็นั่งคุยกันมันเหมือนมันเขียนบทมาจะเล่นแบบนั้น
เออ
ด้วยความเคารพคนที่ติดตามการอภิปรายในสภาเนี่ยนะครับคุณต้องมองว่าไม่ใช่พวกแม่ยกหรือพวกแฟนคลับคุณเท่านั้น
อืม อืม
มันยังมีพี่น้องประชาชนคนอีกส่วนหนึ่งที่เขาสนใจการเมืองแล้วเขาต้องการนักการเมืองคุณภาพเขาต้องการว่าคุณจะมีข้อมูลอะไร
อ่าฮะ
มากกว่าข้อมูลข้อกล่าวหา
อืม
หรือการโจมตี ที่มาพูด
อืม ครับ
จำได้ไหมเราตอนสมัยรัฐบาลบรรหารแต่ก่อนเนี่ยโอ
อืม้
ขุนพลทั้งนั้นเลยนะอภิปรายนะของพรรคประชาธิปัตย์
อืม ครับ
มันมันมันเกาะติดตลอดเลยใช่ไหมเราเกาะติดแล้วเราก็จะเห็นลีลาของนักการเมืองซึ่งมันแบบ
อืม
ท่านประธานไม่ต้องกลัวจำได้ไหม ท่านประธานไม่ต้องกลัวคุณชำนิศักดิ์พิเศษ
อืม อ่าฮะ
เอก
ครับ
เรียกขอผมอยู่ในนี้ไม่ต้องกลัวครับ
เออ อืม
ผม เนี่ยผมยังจำภาพนั้นได้ติดตาตอนนั้นเป็นนักข่าวแล้ว
อืม
นี่ครับผมเก็บไว้ในนี้ครับใส่สาบเสื้อนอก
อืม
ทุกคนลืมไปเลยว่าสภาบอกให้เอกสารมาส่งประธานสภาบอกเอกสารมาส่ง
อืม
<laughs> เอาไปให้กับประธาน
เจอลีลาพี่ชำนิไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องกลัวผมอภิปรายแต่ผมส่งให้ท่านแน่นี่คือหลักฐาน
เออ
ไม่ต้องกลัวครับ
ครับอืม
ล่อคุณบรรหารต่อ
ครับ
ผมถามว่าใครได้เห็นเอกสารชิ้นนั้นมั่ง
ไม่ได้เห็น
อืม
แล้วมันล่อไปถึงเรื่อง
เอกสารทิพย์เอกสารทิพย์ถ้าเป็นภาษาวันนี้คือเอกสาร
อืม
เอกสารทิพย์
ทิพย์
แล้วมันล่อไปถึงบิดามารดาของคุณบรรหารแต่ทุกคนมองว่าหยาบคายไหม
เออ ใช่ ครับอืม
คนสมัยก่อนเนี่ยเขาจะเขียนเลขตัวเลขตัวภาษาไทยอ่ะ
อืม
แต่มันไม่ใช่เอกสารคัดมันเอกสารคัดสำเนามันถ่ายเอกสารมันประวัติหางมันม้วนมันแปลเปลี่ยนไปแล้ว
อ่าฮะ
แต่มันตึงคนได้ไง
อืม
ผมเนี่ยยังจำได้ติดตาผมบอกโอ้น่ากลัว
อืม
แล้วมันก็พัฒนาไปถึงขนาดนี้ไม่ต้องนึกถึงอะไรกันแล้วขึ้นชาร์ต
อืม
อธิบายท้าทายกัน
อืม
นะครับ
อืม
นี่คือสิ่งที่พูดให้เห็น